เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้นะคะ ก็จะมีล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ เข้ามาล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ อุณหภูมิตู้หลังนะคะ ก็อยู่ที่ เก้า องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกก็อยู่ที่ สามสิบ องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว หกหนึ่งหกห้าแปด นะคะ หรือ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ รถ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ ล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ ของรถ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ น้ำลงดีเลยนะคะ หลังจากที่เราล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะฉีดโฟมฆ่าเชื้อเข้าไปภายในตู้แอร์ให้นะคะ คันนี้นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวกรองแอร์ด้วยนะคะ เนื่องจากตัวเก่านะคะ ก็ค่อนข้างอุดตันนะคะ ไปด้วยฝุ่นนะคะ แล้วก็มีเศษใบไม้นะคะ ตัวใหม่นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะคะ ก็คือตัวของเรานะคะ จะเป็นตัวแบบถี่ๆนะคะ ส่วนตัวเก่าของลูกค้านะคะ จะเป็นตัวห่างนะคะ ใส่กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ รถ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ สังเกตจากตาแก้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวตาแก้วนะคะ ยังเป็นฟองอยู่นะคะ น้ำยายังเป็นฟองอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปภายในระบบนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปเพิ่มภายในระบบนะคะ ให้เต็มระบบนะคะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำยาแอร์เข้ามาภายในระบบนะคะ เราก็จะเติมให้จนใสนะคะ ไม่มีฟองอากาศแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใส่แล้วนะคะ แต่ว่ายังมีน้ำยาวิ่งอยู่นะคะ น้ำยาแอร์เต็มระบบนะคะ ก็จะไม่มีตัวกรองอากาศวิ่งผ่านนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะคะ ค่าการทำงานก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
นี่เขาถ่าย ไม่ต้อง
อุณหภูมิตู้หลังนะคะ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะคะ รถ TOYOTA ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพน้ำที่ออกมานะคะ ก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ